เอา เหมือนอุ้มไก่เข้าสังเวียนเลยงี้ จอมใจครับ ไม่ให้มันชกไม่ยอมแน่มันสมนวมตั้งแต่5 โมงเย็นครับ พายแก้วดันไม่พร้อมซะได้ เลยจับไอ้ซุปเปอร์เติร์กใส่มาแทนครับ วายครูนั้นรุ่นนี้ต้องขย่งดึงฮะ ถ้าลูกเชือกธรรมดาไม่ถึงแน่ มวยอย่างเงี้ยป๋าชูชอบ ป๋าชูบอกมันไม่มีมารยาดี มันต่อยกันเต็มที่ ยกนวมไม่ไหวมันยังฟาดกันเอา อย่าลืมนะครับคืนพรุ่งนี้เจอที่อู่ตะเภากับที่คอคูครับสองรายการใหญ่ๆฮะ โดยโปรโมเตอร์มหาชนครับสิงห์เท่ามวยตู้จากภาคเหนือครับคุณชูมันตสูตรและทีมงานประกบคู่กันที่คอคูครับ ตรงนี้ก็อาจารย์คงจักรครับอู่ตะเภาฮะไปดูกันครับ เวทีของอาจารย์คงจักร ลู่เชือกเสร็จกรรมการให้พี่เลี้ยงถอดมงคล กินน้ำไปหนึ่งจุดใหญ่ กรรมการเรียกมาฝ่ายแดงออกมาลูกมาใกล้ๆเป็นนักมวยต้องไม่ต้องส่งเสียงเสียใจไม่ต้องสนใจเสียงคนเสียงดังไม่ต้อง เพราะเป็นกีฬาใช้เสียงอยู่แล้ว ไม่กลัวหมาแถมเตะขวาลูกเดียวต่อยขวาอีก ซุปเปอร์เติร์กหลับหูหลับตาหูมาทีขวาเอาจอมใจกันเห็นแบบนั้นมาตีตั้งแข้ง ไม่ได้ซ้อมด้วยหมาด้วยแล้วเอานะครับคู่นี้ หมาเที่ยวคุณจับต่อยเลยเหมือนมวยเหมือนกับขุดทัวร์ยกมา ต่อยซ้ายต่อยขวาจอมใจหน้าสั่นไปซุปเปอร์เติร์กไล่บี้ไล่ต่อยขวาหน้าไงต่อยขวาอีกไล่ขวาอีกซุปเปอร์เติร์กเตะไม่ฟังเสียงนะครับเตะถีบขวาอีกจอมใจทุบมั่งฮะ ไม่ทุบ ไอ้เติร์กมันไม่กลัวจริงด้วยไอ้เติร์ก ถีบขวามั่ง จอมใจเจอใครไม่เจอเจอไอ้น้อง เอามาแทนแล้วกูเหนื่อยนะเนี่ย เตะขวาใหญ่กูด้วย เติร์กต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาด้วยขวา จอมใจตาเหลือกตาเป็นครับ เอามาแทนแล้วมาฆ่ากูเนี่ย โอ้โหใหญ่ใหญ่จิ๊บไปใหญ่แล้วตายขามุมโว้ยไอ้จอมใจตายขาที่ เอาละโว้ยต่อยตายเลย พอหยุดก่อนหยุดก่อน โอ้โหหมดยกที่หนึ่ง โอ้โห ไอ้จอมใจมันต่อยไปบอกเอามาแทนแล้วมาฆ่ากูเนี่ย ไอ้นนท์ก็เล่นป๋าโบเพลินๆครับพวกจับมาใส่กางเกงเลย ได้ยกเดียวยกต่อไปหมดแรงแล้ว ไม่ได้ซ้อม โอ้สนุกฮะแม่ปรบมือกับลูกหลานบ้างครับ เรารักมวยไทยครับต้องช่วยกันตบมือบ่อยๆฮะการยุงกัด ขอบคุณครับพี่ หลายครั้งจากเพื่อนผู้ใหญ่สนิทเนาะระบบระเบียบก็ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเบิกลงเบิกกระจับไม่ต้องเรียกหลายครั้งหลายหน ไม่ว่าจะเป็นพี่ลงพี่เลี้ยงพูดคำเดียวรู้เรื่อง มวยลงปั๊บเสยกันไปเลยครับ อย่างนี้เราก็จะจัดได้เรื่อยครับ ความใจของพี่ผู้ใหญ่ว่า
พี่ไม่เห็นแล้วพี่ขวัญไอ้มุมน้ำเงินมันนั่งในถาด
เหรอ ลงข้างล่างเลยไม่มีประสบการณ์พี่ มันไม่เคยเห็นเขาให้น้ำมันยังไงมันนั่งขัดสมาธิในถาดเลยนี่มันทอดซะละไอ้เติร์กไอ้พี่ เฮ้ยมันได้ยกเดียวหน้าไม่ดีแล้วเว้ยหมดแรงไม่ได้ซ้อมเว้ยไอ้จอมใจมึงกัดฟันสู้เดี๋ยวเติร์กเสร็จมึงแน่
เวชกิจพาหลานมาเที่ยวไม่ได้ซ้อม
โอ้ย สอเวชกิจเนี่ยนะ แม่ต่อยกันดีนะไม่มีมัญญามวยเด็ก ดีนะถ้าป๋าชูขึ้นไปห้ามเนี่ยสนุกกว่านี้นะ ป๋าชูจะหลบเด็กไม่ทันเนี่ย นะ โอ้ป๋าผมนี่เก๋าอะ สิงห์เท่ามวยตู้ภาคเหนือนี่จะจัดมวยที่ไหนนี่ ไม่มีขาดทุนครับ ยกที่สองจอมใจ ศิษย์ปู่ศรีครับ โดนไอ้เติร์กถีบอีกแล้วเตะขวาเตะขวาเอามัว อ้าวโดนจอมใจทุบ จอมใจต่อย พี่เลี้ยงลงล่างพี่เลี้ยงลงขอโทษ ด้วยความเคารพครับพี่ครับลงล่างครับ ไอ้จอมใจหายใจก่อนไอ้เติร์กที่มึงมากูยังเหนื่อยอยู่ เติร์กกูยังเหนื่อยอยู่เฮ้ยต่อยต่อยขวา ต่อยขวาเตะขวาอีก หาเรื่องแล้วสู้แล้ว จอมใจต่อยเติร์กต่อยจอมใจต่อยหน้าหงายไป สายไปสายมาไม่ได้ปัดแม่มาอยู่แล้ว มีเสียกันด้วย เริ่มอารมณ์เสียจอมใจ ตามขวางครับ เป่าปากด้วยเฮ้ยมีเป่าปากด้วยเว้ย แล้วก็หาทางซ้ายออกจอมใจ ศิษย์ปู่ศรี เออก็ตามถึงผิดโดนถีบขวาถีบขวาอีก โดนอีกต่อยขวา โดน ตีหน้า ออกหงายท้องใกล้ลูกสู้อีกแล้ว เตะขวา หมดยกที่สอง โอ้ เบอร์จากอีกครั้งครับ เมื่อกี้จอมใจโดนหมัดซุปเปอร์เติร์กนึกว่าใครกระทุบเลยสาก หน้ามึนลุกมากิ๊ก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  ก็ดูไอ้เติร์กนี่หนาตึกดิ ไม่ต้องต่อยแล้วไม่มีเหล็กโดนแกตีตัดแล้ว แต่หัวใจของเด็กครับไม่มีมารยาครับสู้ในเชิงนักมวยครับ จอมใจรู้ตัวว่ารองเหล็กเล็กกว่าก็ยังสู้ซุปเปอร์เติร์กอยู่ ซุปเปอร์เติร์กก็ไม่สนว่าจอมใจจะหนักขนาดไหนเพราะมาแทนและตั้งใจมาเที่ยวปาโป่ง
แล้วเขาว่าไงอ่ะ หลายเครื่องเลย
ต่อไปครับขอให้ สมรักนะฮะกับ
เติร์กสู้ๆนะเติร์ก
มารายเงินเตรียมเลยนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อช่วยเราแล้วครับผู้ใหญ่ฮะ เปิดโบสถ์แล้วครับ
หายใจเข้าลึกๆลูก สู้เด้อ
ไม่รู้ว่าแม่หรือน้าสอนไหนนะ
ไอ้เหี้ยกูตลก
แกลองบ้างด้วยนะหลานมันจะตายอยู่แล้วเหนื่อยยุจังเลยเนี่ย
นะครับ ผู้ในรายการนะครับสมรักสิงห์สกุลทองมา1,000แล้วนะครับฝ่ายมาลายเงินสองมงคลชัยมีไหมครับ ใครมีเอาเงินมาไว้ณที่คณะกรรมการด้วยนะครับ
เติร์กอย่าไปเชื่อน้ำนะน้ำมันเก่งท่าทรหดมีสักแขนซ้ายแสดงว่าเหนียวกับเอง สั่งหลานอย่าให้สู้ ครับก็สนุกสนานกันอย่าไปซีเรียสครับมวยภูธรบ้านเราครับพี่เลี้ยงลงล่างครับพี่เลี้ยงครับขอบคุณครับ ยกที่สามเอาแล้วครับ จอมใจเต้นยิกยักยิกยัก ซุปเปอร์เติร์กตัดผมขัดใจแม่ถูกใจเก่งเฮ้ยไม่ต้องออกอาวุธอย่ามาเต้นมากไม่ใช่ย้อนยุค เฮ้ยเข้าไปใกล้อย่าเต้นไม่ได้คะแนน โดนจอมใจเตะขวามา เอาออกที่ขวาความหมัดที่ขวา เอาวุธติดโอ้ยมาเลยเอาเวียงเวียง ตอนนี้ หาขาวแล้วไว้เตะขวา ไอ้ ต้องเวีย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 ง เหลือตั้งแต่พิจิตรต้น กว่าจะต่อยได้ถึงอัมสนาเสือมาแต่หัวลงหมดแต่ขวามืดจอมใจโดนอีกแล้ว เอาอย่างนี้ เวียงมัน ไอ้จอมใจขี้แตก โดยหมด และฉายาของไอ้เติร์กนี่ตั้งชื่อว่า ฉายาหมัดคว้างไปเนี่ย หรือหมัดคว้างควาย หลงเนื้อแต่หัวดงกับผู้ใหญ่
ลองลุยสุกิจครับตำราลูกน้องลุยสุกิจ
ถ่ายด้วย
กรรมการคะแนนสามารถชูมือฝ่ายน้ำเงินครับ ซุปเปอร์เติร์กสอง เป็นฝ่ายชนะ มึงยังมึงงงเปล่าเป็นมึงไปดีๆผู้ใหญ่พันเดียวลูกจะไปจับที่ใหญ่ไปครับ
กูเชียร์เขาแทบแตก
โถพ่อคุณความมัน มันเนื้อแต่หัวดงอ่ะมันต่อยเอาถึงสลา ต่อยสนามลง
ไม่การบอกไปล่า
ได้น่ารักมากครับดูต่อไปฮะให้สังเกตดูทรงผมครับ ถูกขัดใจแม่แต่ถูกใจกิ๊ก
ตกใจไหมตกใจจับมาได้
ไอ้เนี่ยรุ่นนี้มันจะชอบอย่างเดียวไอ้
พอแล้วพอแล้ว
ครับคู่ต่อไปนะครับทางคณะกรรมการขอเรียนเชิญท่าน รองวันชัยแสนล่างรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวดงมอบพวงมาลัยให้นักมวยทั้งคู่นะครับขอเชิญ